Work. White sand, white sand. No, no.
Hey, Ele, you counting up.
All she want is love, but she know that love hurts. No telling about what it was if we both put in the work. This shit game built on trust, and I trust, but I stay alert. When you get it out the mud on my name, you can't throw no dirt. I wear my heart on my sleeve, girl. Promise me you'll never leave, girl. I'm wide awake, but you the girl of my dreams. You thought I was just like the rest, but girl, it ain't what it seems. What it seems. Don't focus on anybody but you and me. Got through all the fighting, they know we the ones to be. Yeah. So insecure, how the next who made it.
โอเคนะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่เราก็จะมารีวิวรหัสนะผม ผมจะขายผมจะขายรหัสนี้นะผม ผมไม่ได้เล่นเล่นเล่นมานานมาก เรามาดูส่วนของแรงกันดีกว่าครับ แรงคือแรง Silver สามนะผม คือไม่ได้เล่นนานมากนะผม เป็นรหัสรองผมนะผม มีบัตรอยู่อันหนึ่งนะผม นี่ผม ตัวละครนะผมจะพาไปดู มีอันนี้ก็สามวันครับ โจตาแล้วก็ เอ หนึ่งสองสี่ ถาวร โมโค ถาวร แล้วก็ อะไรอีกอะหมดแล้วครับผม มีแค่นี้แหละ ผมจะพาทุกคนไปดูชุดนะฮะ เพื่อนมึงจะเสือกหาพร้อมเหรอ นี่ผม ชุดนี้ก็ได้ฟรีนะผม นี่ นี่นะผมคือเป็นเซตของมันเลยนะผม นี่ขายไก่ก็มา ดูเอานะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ มีอันมีของฟรีบ้างนะผม ผมไม่ใช่สายเติม คือไม่ได้เล่นนานมากนะผม นานนานๆจะมาเล่นครับ นี่ครับ ชุดอันนี้ก็มี ตัวนี้ก็มี มีสายฟรีมาก นี่ครับผม นี่ครับของ Limited Edition นะครับผม เพราะแพงสุดแล้วเนี่ย เป็นชุดแรในตำนาน กางเกงก็มีอะไรมาก เกงดำ รองรองเท้าไม่มีไม่มีไม่มีอีแตะนะครับผม นี่นะผม เรามาดูฝั่งของผู้หญิง ตัวผู้หญิงก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีเซตกากๆนะครับ ดู มีเซตอินเดียครับผม นี่ ของจริง ก็จะกากๆหน่อยนะครับผม เซตมวยปล้ำ โคตรกากเลย นี่ผมโคตรน่ารัก ตะมุตะมิ นี่ของจริง มาดู ฝั่ง ของ skin ปืน หัวผมเอดาครับผม damage สองถาวร อัตราในการยิง สกายไลน์นะผม ลูกอัน เอ เค บับเบิลบีแล้วก็ ยู เอ็ม พี เหลืองครับผม มีสองบอก มี damage สองลดลด magazine เพิ่มระยะหนึ่ง แล้วก็ บวกระยะสองลด magazine ผม นี่นะผมก็ พี เอ็ม พี ห้า ก็มีอัตราในการยิงสอง สองบอกเลยนะ แล้วก็ปืน อะไรวะเรียกว่าอะไรวะ Desert สีทอง อันนี้ก็ไม่มีบวกอะไรนะผม นี่ครับ อันนี้เอามาประดับคลังเฉยๆครับผม นี่ นี่แล้วก็อันนี้ อันนี้ อัตราในการยิงสอง อันนี้ อันนี้ อันนี้นะผม อันนี้ไม่ถาวร อันนี้ไม่ไม่มีอะไร อันนี้ damage สอง นี้อัตราในการยิงสองกระทะ ครัวเรียคิง แล้วก็ปลาปักเป้า แล้วก็ปืน นี่ครับผม โคตร อันนี้ผมจำไม่ผิด ผมน่าจะเติมไปประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณ สองสามร้อยมั้ง กว่าจะได้อันนี้มา แล้วก็อันนี้ อันนี้ผมหมุนบัตรเดียวได้นะครับผม อันนี้ก็เป็น ในสิทธิ์ขั้นสูง อันนี้ผมจำไม่ผิด เขาน่าจะให้ให้ฟรีมั้ง ไม่รู้ นี่ผม นี่ก็ สิทธิ์ขั้นสูง นี่ก็หมุนได้ อันนี้สิทธิ์ขั้นสูง นี่ผม อันนี้ก็หมุนได้บัตรเดียว อันนี้ก็หมุนได้นะ นี่ครับของแรเออไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยนี่ครับผม skin ระเบิด ผมไม่รู้ว่าผมได้มาตอนไหนไม่รู้นะผม นี่ครับไอวอนี้ ดูครับดูเอาครับ ดูเอาครับ ไอวอนี่ผมเล่นล่าสุดน่าจะ สองสามวันที่แล้ว ไอวอนี่ครับผม ท่าทางก็ ให้ดอกไม้ มีโคตรมีมีมีโคตรอันนั้นเลย เอาสะพาย เป็ด ผมชอบอะผมโคตรชอบเลยเนี่ย ลองดวงใจโคตรเท่ แอร์บอร์ด ก็ไม่มี รูชีพก็ พื้นหลัง ก็ไม่มีอะไรมากนะผมแล้วก็มามาดูฝั่งทางสัตว์เลี้ยง ก็จะน้อยเลยก็จะน้อย โคตรน้อยเลย โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด แชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จุกรู